ใครก็ได้ พาอาลงบันไดไปพักผ่อนที
ซือเถา หลานต้องไม่สู้กับตระกูลมู่หลง หลานไม่รู้ความเคลื่อนไหวต่อไปของตระกูลมู่หลง หลานจะเสียใจในเรื่องนี้ นายน้อยหลี่ ผมรู้ข่าวที่คุณให้เทียงอี้เหนียนมาส่งแล้ว คุณแน่ใจนะว่ากองกำลังต่างชาติที่รุกรานเมืองหลวงเกี่ยวข้องกับกลุ่มครับ
แค่ลางสังหรณ์
กลุ่มครับมีการทำงานในประเทศของเรามาหลายปี ถ้าพวกเขาช่วยชาวต่างชาติพวกนั้น มันคงไม่ง่ายที่จะสืบสวน แต่นายน้อยหลี่ เราจะใส่ใจกับข้อมูลที่คุณให้มาอย่างแน่นอน ทรงเทียนเฮาที่คุณพูดถึงก่อนหน้านี้ และเซรั่มพันธุกรรมที่ถูกขโมยไป เราไม่เจออะไรที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเขา ดูเหมือนเขาปกติเกินไป แม้แต่ แต่เราก็พบบางสิ่งที่ค่อนข้างคลุมเครือเช่นกัน ดูเหมือนเขาสอดแนมคุณผ่านเส้นสายต่างๆมามากกว่าสิบปี
ผมรู้
ถ้าอย่างนั้นนายน้อยหลี่ ตอนนี้ผมขอตัว ผมจะแจ้งให้คุณทราบทันทีที่มีข้อมูลใหม่ ตอนนี้ฉันสงสัยว่านายหรืออาจารย์แข็งแกร่งกว่ากัน
สถานที่นี้ซับซ้อนมาก บางทีทุกอย่างจะมาถึงจุดจบ นายน้อยหลี่ ตอนนี้ตระกูลเสวียอยู่ข้างคุณ เราเข้าใกล้เป้าหมายไปอีกขั้น
หืม
และนายน้อยหลี่ ทรงเทียนเฮา คุณต้องระวังเขาไว้ ตระกูลทรงรับใช้ตระกูลมู่หลง พลังของเขาไม่สามารถดูถูกได้ และประมุขตระกูลทรงคนปัจจุบัน ทรงเทียนเฮา กล่าวกันว่าผิดปกติตั้งแต่เด็ก
ไอ้สารเลว
รีบไป
นางแพทย์สยา หลีกทางไปซะ
คุณไปไม่ได้ เทียนเฮามากับแม่ ตระกูลมู่หลงมีลุงเย่หนุนหลัง เขาได้รับสมบัติมากมายในไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาจะดูแลเรา
ทรงเทียนเฮาและเธอจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ